ทำไมคุณถึงต้องเลือกคันนี้ Nissan Fairlady Z400 ST Version AT เพราะตำนานที่กลับมาพร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกและทันสมัย มาพร้อมสีพิเศษ Ikazuchi Yellow
ตัดกับดีไซน์ภายในสีดำเข้ม
ล้ออัลลอยเลสขนาด 19 นิ้ว สปอยเลอร์ด้านหน้า chin spoiler และสปอยเลอร์ด้านหลัง เส้นสายชัดเจนสะดุดตาไม่ซ้ำใคร
ขุมพลัง V6 Twin Turbo ที่แรงถึงใจ
เครื่องเบนซิน V6 Twin Turbo 400 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง
ระบบการขับขี่ที่เซ็นมาเพื่อความมันโดยเฉพาะ
เกียร์ออโต้ 9 จังหวะ Paddle Shift สไตล์ GT-R ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และ Multi-Link ด้านหลัง เฟืองท้าย Limited Slip 1.5 ทาง เพิ่มการยึดเกาะเวลาเข้าโค้ง เบรก Akebono คาลิเปอร์แดง หน้า 4 pot หลัง 2 pot เข้าโค้งมั่นใจออกตัวแรงขับสนุกทุกเส้นทาง
เทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม
เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง
พวงมาลัย
หุ้มหนังพรีเมียมพร้อมโลโก้นิสสัน Z เรือนไมล์ดิจิทัล 12.3 นิ้ว พร้อมม่านวัด 3 ช่อง จอกลางนิสสันคอนเน็ก 9 นิ้ว
ระบบเสียงพรีเมียม Bose 8 ตำแหน่ง
ระบบนำทาง Door to Door Navigation
ที่ LTK Auto Import มีรถพร้อมส่งมอบทันทีไม่ต้องรอ Nissan Fairlady Z400 ST Version AT ราคาพิเศษเพียง 4,690,000 บาท เชิญเข้ามาสัมผัสคันจริงได้ทุกวันที่ LTK Auto Import ค่ะ